สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มืดๆนะ ดึกละ มาปั้นกระถาง พาเพื่อนๆมาปั้นกระถางครับ อุปกรณ์ก็มีปูนนะครับปูนแล้วก็ทราย ละเอียด ส่วนผสมก็ อัตราส่วนก็1:2นะครับปูน1ส่วนทราย2ส่วน เอาแค่พอมันหมาดๆปั้นเป็นก้อนได้ครับ ประมาณเนี่ยครับปูน พอแค่หมาดๆ อันดับแรกแล้วก็น้ำมัน ทาแบบ ใช้ น้ำมัน พวกน้ำมันเครื่องรถนะครับอันนี้เป็น น้ำมันเก่า กระถางเราเวลาถอดจะได้ไม่ติดแบบ ทาแบบให้ทั่วครับ นี่เราจะ ขั้นตอนนี้เราจะทำตูดกระถางนะ หา อะไรก็ได้ครับอันนี้ผมใช้ด้ามเคียง กด ทุบให้แน่นๆนะครับ ปูนจะได้เต็มแบบข้างล่าง ประมาณนี้ครับ นี้เราใส่ปูน เอามือนะกดเราปั้นขอบบนก่อนครับ มาถ่ายคลิปตอน ดึกหน่อยจะเที่ยงคืนแล้วมันเงียบปกติผมชอบทำงานกลางคืน ขึ้นขอบ กระถางคร่าวๆแล้วเราก็จะใช้ ลวด ความหนาก็กะเอาครับ ไม่ต้องให้หนามาก พอขีดได้ปุ๊บทีนี้เราจะมาแต่งข้างในครับ เอาปูนส่วนเกินออก นี่เราจะมาเก็บ ข้างใน จะ บางเงาหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่เราจะมาแต่งขอบอีกรอบ รอบนี้เราจะแต่งให้เรียบนะครับ ตรงไหนมันบุ๋มเราก็ปูนมาเติมครับที่มันขาดปูนขาดไปครับ ปาดให้เสมอแบบครับขอบแบบ แต่งขอบให้เรียบๆครับมันจะสวย พอได้คร่าวๆใช้แปรงครับแปรงปัด แต่งเก็บ รายละเอียด อีกทีหนึ่ง ตรงไหนเนื้อข้างในน้อยเราก็เอาปูนมาเติมครับ ตรงไหนมันดูเยอะเกินเราก็ปาดออก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว หลังจากนี้เราก็ทิ้งไว้ให้ปูนแห้งแล้วเราก็แกะแบบ ออกครับ ลืม เจาะรูกระถาง ใช้ ท่อ PVC ครับ ใช้ท่อ PVC เจาะ คลิปจะมืดๆหน่อยนะครับ บังเงาหน่อย พอดีชอบ ทำงานกลางคืน เสร็จแล้วครับ ใบนี้เป็น ปั้นไว้ เมื่อตอนกลางวันครับ ผิวงานก็จะ ขรุขระหน่อยมันจะไม่เหมือนแบบเราผสมเหลวๆแล้วเราเทครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ผมจะทำไว้ปลูกบอนสี ใส่กระถางเล็กๆแล้วมันน่ารักดี คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปอาจจะ ทำแบบกระถางให้ดูครับ แล้วก็จะปั้นแบบ ผสมเหลวแล้วก็เทเอา คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาถอดแบบกระถางที่เราปั้นไว้เมื่อคืนครับ ก็ประมาณ8 ชั่วโมงครับ 8-9 ชั่วโมง เราถอดแบบ ชิ้นตูดก่อนครับ เคาะๆหน่อย แล้วก็มา ถอดแบบข้าง หลุดง่ายนะครับ นี่ครับกระถางก็ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเรา จะแต่งเรียบเราก็เอาน้ำปูนทา ลบคมขอบ นี่ครับ กระถางที่เราได้ ปูนก็ยังไม่แห้งดีมากครับแต่ว่าก็เซ็ตแล้วล่ะแข็งตัวแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ